Verás, sonriendo y jugando de buen humor, si nos verás.
Fuck you!
Doblando en una esquina detrás de un arbusto, con un abrazo de oso y riendo también.
¡Escandaloso!
Hello guys สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำการแจกรหัส BloxFruit นะฮะ เป็น EP ที่ 3 กันแล้วนะครับ ก็มีทั้งหมด 6 รหัสนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะ อย่าลืมดูกฎกติกาใต้ล่างคลิปกันด้วยนะครับ ใครที่ไม่ทำกฎกติกานะครับ ผมขอไม่แจกรหัสให้ของคนนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรหัสกันเลยนะฮะ ไปกันเลยนะครับ รหัสที่ 1นะครับ มีเลเวลอยู่ที่ 10 นะครับ มีตังอยู่ 50,000 มีดาบคาตานะให้ 1 เล่มนะครับ stat ตามนี้เลย รหัสที่ 2 นะครับ มีเลเวลอยู่ที่ 7 มีตังอยู่ 50,000 มีคาตานะให้ 1 เล่มนะครับ stat ประมาณนี้นะครับ รหัสที่ 3 นะครับ มีคาตานะให้ 1 เล่มนะครับ มีเลเวลอยู่ที่ 7 มีตังอยู่ 50,000 stat ตามนี้นะครับ รหัสที่ 4 นะครับ มีคาตานะให้ 1 เล่มนะครับ เลเวล 7 มีตังอยู่ 50,000 นะครับ stat ประมาณนี้นะฮะ รหัสที่ 5 นะครับ มีตังอยู่ 50,000 นะครับ เลเวล 7 มีคาตานะให้ 1 เล่ม stat ประมาณนี้นะครับ โอเค เราก็มาถึงรหัสที่ 6 กันแล้วนะครับ เป็นรหัสโหดนั่นเองนะครับ ก็รหัสนี้นะครับ จะมีของผลแสงให้นะครับ ประมาณนี้กันเลยนะฮะ ก็มี Dark Blade ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูของ Inventory กันนะครับ Inventory ก็จะมีของประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีบาซูก้าอะไรพวกนี้นะฮะ Saber นะฮะ ชิซุย แล้วก็วันโดนะฮะ ลืมบอกไปเลย รหัสนี้เลเวล 1020 นะครับ มีตังให้ 6 ล้าน stat ประมาณนี้นะฮะ โอเค ไปดู map อื่นกันบ้างนะฮะ อันนี้นินจารีเจนนะครับ ก็มีตังอยู่ประมาณหลายพันล้านกันเลยทีเดียวนะฮะ สัตว์ประมาณนี้เลยนะครับ แรงก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เกือบสุดเลย โอเค ต่อมานะครับ map บิวบูนะครับ มีทองอยู่ 3,000 นะครับ ของประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะฮะ Anime Fighting นะครับ ก็ค่าประมาณนี้เลยนะฮะ Power ก็ประมาณนี้ แล้วก็ ดาบนะฮะ โอเค เดี๋ยวดูของ Special กันเลยนะครับ ก็มี The World นะฮะ คนนี้ก็คานิกิเคนนะฮะ ผล สั่นสะเทือนนะฮะ ประมาณนี้นะครับ มีเพชรอยู่ประมาณ900กว่านะฮะ โอเค เดี๋ยวดูของโจโจ้นะฮะ ก็มีเลเวลอยู่75แล้วก็มี Silver Charlotte ให้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของ game pass กันเลยนะครับ ส่วนของ game pass นะครับ ก็จะมีคูณ2 mastery นะครับ คูณ2 money นะครับ มี Dark Blade ให้นะครับ มี game pass หาผลแล้วก็ โอเคนะครับ ก็รหัสที่1 2 3 4 5นะครับ ผมจะแจกตอน sub ครบ400 subscriber นะครับ แล้วก็รหัส6นะครับ รหัสโหดนะครับ ผมจะแจกตอน sub นะครับ ครบ500 subscriber นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อให้channel ผมสามารถแจกรหัสได้ไวขึ้นนะครับ ครบ และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กด sub ด้วย วันนี้ไปแล้วครับ
Tinky Winky, Dipsy, and motherfucking Po.